สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะให้ท่านผู้ชมนำเสนอพระงั่งหัวขาดนะฮะเป็นของเขมรนะฮะตัวนี้ผมได้มาที่กรุงพนมเปญนะฮะที่ ชายชราคนหนึ่งนะฮะที่เป็นทหาร นะครับผ่านศึกของทางกัมพูชานะครับให้ผมมานะฮะผมก็แปลกประหลาดใจมากทำไมให้พระหัวขาดหรือพระงั่งหัวขาดไอ้งั่งหรือพระไอโซ่นะฮะที่ทางเขมรเรียกอันนี้ให้ท่านผู้ชมดูรอบๆนะฮะก็แปลกประหลาดใจทำไมให้ทำไมไม่เอาไปทิ้งนะฮะท่านบอกว่าใช้ได้นะครับตัวนี้จะขลังมากและแรงมากคนเขมรส่วนมากจะเอาไปทำหวยนะฮะหรือเอาไปเสี่ยงโชคในบ่อนคาสิโนนะครับ หรือจะเอาไปใช้ด้านเพศตรงข้ามของทาง เพศชายก็ต้องคู่กับเพศหญิงนะฮะเอาไปใช้นะฮะจริงๆใช้ได้ทุกเพศนะฮะหรือพ่อค้าแม่ค้าเอามาค้าขายในที่ร้านนะฮะวันไหนขายไม่ดีหรือไม่หมานนะฮะใช้ตัวนี้เรียกได้นะฮะ ผู้ชายจุดธูปห้าดอกทำทุกวันพระนะฮะหลังพระอาทิตย์ตกดินผู้หญิงสามดอกนะฮะการถวายก็ของเขมรสุดของเขมรก็ ถวายจะเป็นเหล้าขาวนะฮะถ้าเหล้าขาวไม่มีเอาเบียร์นะฮะ แล้วก็ เป็นหมูดิบนะฮะหรือไก่ดิบนะฮะก็มีแค่ประมาณสองอย่างถ้าหมูดิบไก่ดิบไม่มีก็จะเป็นปลากระป๋องนะฮะตัวนี้ก็จะชอบเลยหรือเป็นไข่ดิบก็ได้นะฮะตอกใส่จานหรือภาชนะนะครับอันนี้ขอได้เลยนะฮะอันนี้เป็นงั่งหัวขาดนะฮะไอ้งั่งหรืออีง่างทางภาคอีสานก็จะเรียกว่าอีง่างนะฮะแต่ทางเขมรเรียกว่าพระไอโซ่หรือไอใสนะฮะส่วนมากจะเรียกไอโซ่กันนะฮะให้ดูฐานตัวนี้ผมสันนิษฐานว่าประมาณหกสิบปีนะฮะอันนี้คนแก่ก็มาใช้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเนื้อมันโดนอะไรมาเป็น เป็นเคลือบๆอย่างนี้นะฮะอันนี้การเดิมๆเลยนะฮะคาดว่าคงเป็นเนื้อสำริดนะฮะแต่เป็นสำริดใหม่นะฮะไม่ใช่สำริดเก่ามากเดี๋ยวให้ดูเนื้อรอบๆเลย นะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนำเสนอของเราสิ่งที่ดีๆผมจะสรรหาและลุยเข้าไปถึงพื้นที่ที่ประเทศกัมพูชานะฮะตลอดจนจังหวัดสำคัญสำคัญหรือจังหวัดใหญ่ๆหรือช่วง คนไหนมีของดีๆก็ มา บอกผมได้นะฮะแต่เราขอเป็นของกัมพูชานะฮะหรือของเขมรก็จะแรงมากนะฮะ A Black Magic ก็ Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะนี่เขาเรียกว่าไอโซ่หัวขาดหรือพระงั่งหัวขาดนะฮะใช้เลือกการพนันนะฮะกับเพศตรงข้ามหรือ ถูกหวยโรยเบอร์นะฮะเอาไปเสี่ยงโชคได้สำหรับนักพนันที่เงินไม่ค่อยเข้ากระเป๋านะฮะไปที่คาสิโนหรือเล่นบาคาร่านะฮะส่วนมากก็จะเอาไปใช้กันผมเคยให้เพื่อนผมใช้แล้วก็โอ้โหกลับมานี่เงินเป็นฟ่อนเลย นะฮะแต่ไม่บอกว่าได้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าเฮงๆฮะตัวถังตัวถังเลย นะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะพระงั่งหัวขาดนะฮะอันนี้คือของอาถรรพ์อย่างหนึ่ง นะฮะของที่เขมรเขาก็เล่นกันแต่สมัยเนี้ยเป็นสมัยที่ยุคใหม่เป็น high-end ละนะฮะ high technology ก็จะเรื่องนี้มันก็จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่แล้วแต่คนชอบนะฮะเป็นของกัมพูชา amulet นะฮะ เป็นพวกมนต์ดำ Black Magic นะฮะ พวกพระงั่งนะฮะเราจะไม่ใช้คล้องคอนะฮะหรือว่าไว้ที่หิ้งพระนะฮะเราจะไว้ ที่ถ้าเป็นห้อยนะฮะเอาไว้ห้อย เอ่อห้อยที่เอวนะฮะ นะฮะผู้ชายให้รูดด้านขวานะฮะผู้หญิงให้รูดด้านซ้ายนะฮะ นะฮะใช้ใส่กระเป๋าก็ได้นะฮะเรียกเงินเรียกทองก็ได้นะฮะก็จะหมาน นะฮะ เอ Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะสิ่งที่ดีๆที่เรานำเสนอก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นมนต์วิธีจริงๆของที่กัมพูชานะฮะลองดูสิฮะโอ้เสียงไฟวุบวับวุบวับโอ้โหขนาด เนี่ยสู้กับไฟเลยฮะไอ้งั่งของผม นะฮะอันนี้ไม่ได้ทำเอฟเฟกต์นะฮะเรื่องจริงและของจริงนะฮะท่านผู้ชมก็ชมกันได้นะฮะ อันนี้ผมก็เอาเปิดกลุ่ให้มาชมกันเลย นะฮะ พระงั่งหัวขาดนะฮะอันนี้ใช้เรื่องการทำมาหากินเรื่องการเสี่ยงโชคการพนันนะฮะขอบคุณมากครับท่านผู้ชมอคุณเจริญเจริญนะครับ เรามีสิ่งที่ดีที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมหรือแฟนคลับทุกท่านนะฮะหรือ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ติดตามเราผลงานของเราชอบกดไลค์กดรักกด love ไม่ชอบไม่เป็นไรฮะขอให้ดูกับช่องของเรานานๆนะฮะอคุณเจริญเจริญครับขอบคุณครับ